นี้พามาเที่ยวตรังนะทุกคนสิ่งแรกที่มาตรังที่ทุกคนจะต้องมาก็คือว่านี่ติ่มซำเมืองตรังมากับพี่ๆสองคนนะคะจริงๆเรานัดกันหลายคนนะคะอาจารย์วันนี้
นัดกันหลายคน
เออแต่ว่าสงสัยเขายังไม่ตื่นกันแหละทุกคน อันนี้น้องมาจากภูเก็ตอ่ะนี่ฮัลโหลอันนี้ตรังนะถ้าจะไปเลือกติ่มซำต้องเอาอันนี้ไปแล้วยื่นให้เขานะ
เมื่อวานเดี๋ยวน่าจะเลือกแค่นี้นิดหน่อยก็
อ่ะไปดูไปดูเดี๋ยวมาไม่ถึงตรังไป
โอเค แต่เมื่อคืนแบบหิวมากครับแต่
ตอนนี้เราอยู่พงโอชาสอง
กั้นใจไม่กินเพิ่ม ใช่ครับ
โซนนี้ก็จะเป็นโซนผลิตน้ำของเขา
เป็นโต๊ะสี่ห้า
ซี ห้า ใช่ค่ะ
เครื่องดื่มครับติ่มซำครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนผลิตติ่มซำเขาก็จะให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรบ้าง
พี่แมวสนใจอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ว่า พี่แมวกินหมูกินไก่ไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกอย่าง
โอเค ลูกชิ้นปลา
เอาอย่างนี้ใครอยากกินอะไรเลือกอันนั้นเออ
ลูกชิ้นปลา ครับอาจารย์ฮะ
ค่ะ
มีหมายเลขประจำตัวครับผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ตรัง
มีหมายเลขประจำตัว อันนี้เป็นโซนติ่มซำอันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารหนักก็จะมีโอ้โหข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบแต่บังเอิญว่าตัวพี่แมวเองไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ก็อาจจะอุ้ยมีด้านนอกด้วยทุกคนเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปมันมีด้านนอกด้วยนี่มันมีโซนหมี่โซนต้มเลือดหมูแล้วมันก็มีโรตีด้านหน้าเป็นโซนหมูย่างโอ้อลังการเมืองสร้างกับเมืองตรังตื่นเช้ามาเราไม่ต้องทำอะไรทุกคนแค่ลืมตามาแล้วพาตัวเองมาที่ร้านติ่มซำทุกอย่างมีให้เลือกสรรที่นี่หมดแล้วดูร้านเขานะใหญ่มากตอนนี้แปดโมงเช้าคนอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่แล้วก็เป็นเป็นวันธรรมดาด้วยถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่โอ้โหล้นแน่ๆ
เพราะที่นี่รับทัวร์ด้วย
เดี๋ยวพี่แมวหาก่อนว่าว่าจะกินอะไรได้จีบอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นจีบกุ้งจีบอะไรแบบนี้แหละไม่รู้เดี๋ยวดูว่าน้องๆเขาหยิบอะไรอาศัยน้องเขากินแล้วกัน
นะ หยิบไม่หยิบไม่เยอะครับวันนี้
ฮะ หยิบสิหยิบสิมาตรังทั้งทีเธอก็ต้องหยิบตอนนี้ติ่มซำที่เราสั่งก็มาแล้ว
ต้องเริ่มโพสละ
เริ่มโพสเป็นแล้ว
ทุกคนดู
เริ่มโพสเป็นแล้วค่ะ
อันนี้คือกินกันสี่คนนะกินจริงจังมากเลยอะ
อ่า
มาจังหวัดตรังหมูย่างอย่าให้ขาดไหน
สั่งเผื่อเพื่อนด้วย
present ซิ
ยอมยอมแบบ
สั่งเผื่อเพื่อนด้วย
ไม่กินอะไรเพิ่มเติมเมื่อวานครับหลังจากที่ไปเตี๋ยวน้ำเลียบใช่ไหมเอ่อเตี๋ยวน้ำเหนียว
มีน้ำเลี้ยว
มีน้ำเลี้ยวเสร็จแล้วครับ
มีนำเหลียว มีนำเลี้ยว
ไม่ยอมกินอะไรต่อเลยฮะเมื่อคืน
signature ของตรัง
เก็บท้องไว้
เก็บท้องไว้
จะกินติด
เพื่อมารอกินเนี่ยครับมีหมูย่างเมืองตรังครับแล้วก็มีติ่มซำครับแล้วก็มีโจ๊กหมูฮะมีถุงทองด้วยนะครับแล้วก็มีเมนูอื่นที่แบบน่ากินมากๆครับ
ติ่มซำช่วงเช้าหมูย่างเมืองตรัง
ตอนนี้อยากได้ถุงแบงค์พันมีไหมคะ
อ่างั้นเอาถุงแบงค์หมื่นไปก่อนนะครับ
โอเค <laughs>